เปิดวาร์ปวิน วิลเลียม เศรษฐีหนุ่มเคียงข้างเบลล่า เหมือนกันยันรอยยิ้ม พี่น้องไทยลาวเม้นกันรัวๆ โสดสวยขนาดนี้ครับทำเอาถูกจับจ้องคู่อยู่ตลอดเวลา ทั้งกองเชียร์พี่หมื่นโป๊ปธนวัฒน์หรือกองทัพพีคแต่สาวเบลล่าราณีครับยังขอโฟกัสที่การทำงานดีกว่า แม้จะมีหนุ่มๆอยากขายขนมจีบกันหนักมากก็ตาม แต่ล่าสุดนั้น หลังมีคลิปใน TikTok นางเอกซุปตาร์อย่างเบลล่า ยืนร่วมเฟรมเคียงข้างกับหนุ่มหล่อปริศนา ทั้งยังมีการพูดคุยกันแบบกันนุงกระหนิงทำเอาชาวโซเชียลนั้นแห่สอบถามกันแบบรัวๆว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกัน โดยชาวเน็ตนั้นแห่กันไปสอบหาข้อมูล ก็พบว่าหนุ่มคนนี้ชื่อว่าวิน วิลเลียม เป็นนักธุรกิจออนไลน์ชาวลาว ดีกรีรวยอู้ฟู่ระดับประเทศเมืองลาว และเป็นคนดังในโลกโซเชียล มีคนติดตามใน TikTok กว่า 700,000 ราย มีคนติดตามเพจกว่าล้านผู้ติดตาม และเป็นหนุ่มใจบุญที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยได้มาเจอกับเบลล่าราณีเพราะได้มาร่วมงานกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร LDB หรือธนาคารพัฒนาลาว ขณะที่ฝ่ายชายนั้นโพสต์ภาพและคลิปเคียงข้างสาวเบลล่า ก็มีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์จิ้นแรงกับเคมีของทั้งคู่แล้ว มองว่าเหมาะสมกันดี แถมบอกว่ามีความเหมือนกันกระทั่งรอยยิ้มเลยทีเดียว งานนี้ต้องบอกว่าแฟนคลับนั้นตามลุ้นตามเชียร์กันสุดๆเลยจ้า